สื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ การส่งเสริมการปลูกพืชหลากหลาย พืชหลากหลายคืออะไร ทำไมต้องปลูกพืชหลากหลาย เคยสงสัยกันไหมว่า พืชหลากหลายคืออะไร พืชหลากหลายก็คือ พืชที่ปลูกทดแทนการทำนาปรัง มีอายุการเก็บเกี่ยวสั้น ไม่เกิน 120 วัน แล้วทำไมถึงต้องปลูกพืชหลากหลาย เพราะใช้น้ำน้อย ลดค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการน้ำ ตัดวงจรการระบาดศัตรูพืชของข้าว ปรับปรุงบำรุงดิน พืชหลากหลายที่นิยมปลูกในจังหวัด Phichit คือ ถั่วเขียวผิวมัน แตงโม ข้าวโพดหวาน ไม้ดอก พืชผักต่างๆ เช่น พริกซอส มะเขือยาว เป็นต้น เกษตรกรสามารถเลือกปลูกพืชได้หลายชนิด โดยพืชที่ปลูกต้องมีอายุการเก็บเกี่ยวสั้นไม่เกิน 120 วัน โดยเกษตรกรผู้ปลูกจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการปลูกพืชทดแทนนาปรัง อยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 8,500 บาทต่อไร่ ขึ้นอยู่กับชนิดพืชที่เกษตรกรเลือกปลูก จะเปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆคือ การปลูกข้าวในพื้นที่ 1 ไร่ มีต้นทุนการผลิตอยู่ที่ 4,000 ถึง 5,000 บาทต่อไร่ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวมีรายได้ประมาณ 1,200 บาทต่อไร่ จะใช้น้ำประมาณ 1,200 ถึง 1,500 ลูกบาศก์เมตรต่อฤดูการผลิต ในขณะที่พืชใช้น้ำน้อย ยกตัวอย่างเช่น ถั่วเขียวผิวมัน จะมีต้นทุนการผลิตประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทต่อไร่ เกษตรกรผู้ปลูกถั่วเขียวผิวมัน จะมีรายได้ประมาณ 4,000 บาทต่อไร่ จะใช้น้ำเพียงประมาณไร่ละ 300 ถึง 800 ลูกบาศก์เมตรต่อฤดูการผลิตเท่านั้น ซึ่งจะเห็นได้ว่า พืชใช้น้ำน้อย สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้เป็นจำนวนมาก ในจังหวัด Phichit มีพื้นที่ทำนาทั้งในเขตและนอกเขต ซึ่งฤดูนาปรังเป็นช่วงเวลาที่มีสภาพอากาศค่อนข้างร้อนและแห้งแล้ง เกษตรกรสามารถเลือกปลูกพืชได้ตามปริมาณน้ำจากแหล่งน้ำในพื้นที่ โดยแบ่งเป็นพื้นที่นอกเขตชลประทาน เป็นพื้นที่ที่มีปริมาณน้ำน้อย หรือไม่มีแหล่งน้ำ เกษตรกรควรปลูกพืชที่อาศัยความชื้นในดิน เพื่อการเจริญเติบโตของต้นอ่อน และสามารถทนต่อสภาพอากาศที่แห้งแล้งได้ เช่น ถั่วเขียวผิวมัน หรือพืชไร่อื่นๆ เพื่อลดความเสียหายต่อผลผลิต หากเกษตรกรมีแหล่งน้ำเพียงพอ สามารถเลือกปลูกพืชได้หลายชนิด เช่น พืชไร่ ไม้ตัดดอก และพืชผักต่างๆ สำหรับเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่เขตชลประทาน เกษตรกรสามารถเลือกปลูกพืชได้หลากหลายชนิด แต่ต้องจัดการพื้นที่ให้เหมาะสม สำหรับเกษตรกรที่สนใจ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทั้ง 12 อำเภอใกล้บ้าน และกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต สำนักงานเกษตรจังหวัด Phichit 056 613 423 ต่อ 103 ได้ในวันและเวลาราชการ